He's there in the dark, he's there in my heart.
ร่วมท่องเที่ยวโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น Smart Drive Smile Service คิดถึงบริการรถเช่า คิดถึงเราบัดเจ็ต Century The Movie Plaza Daily Lifestyle Mall
พี่บอลถึงหรือยังคะร้านที่จะพามาทานอาหารน่ะหิวมากๆขอบอกว่าทานอะไรได้ทั้ง
บ่นเป็นคนแก่ไม่ได้น้องปุ้ม
ก็หิวอ่ะ
ถึงแล้วครับ ที่นี่แหละที่พี่จะพาน้องปุ้มและคุณผู้ชมมาแนะนำอาหารในช่วงซูมชิม
อ้าวถึงแล้วเหรอ
ใช่แล้วครับ
โอ้ โอเคหรือเปล่าอ่ะ
เพราะที่นี่นะครับเขาบรรเจิดทั้งบรรยากาศแล้วก็รสชาติอาหาร
ค่ะ
และที่นี่ก็คือครัวเบญจรงค์นั่นเองครับ
ว้าวแน่ใจนะว่าไม่ทำให้ปุ๊กกับคุณผู้ชมผิดหวังอ่ะ
โอ้โห ถ้าคนที่ทำให้ผิดหวังคงไม่ใช่พี่คนเดียวอะการันตีจากคนพวกนี้เลย
อ๋อ
นะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
อืม
แต่ปุ้มยืนดูไปก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปสั่งอาหารก่อน
ถ้าไม่ลองก็คงไม่รู้ ถ้าไม่ไปดูก็คงไม่เห็น อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทุกเช้าเย็น ก็คงไม่ได้เห็นอะไร ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา
แล้วตอนนี้นะครับผมกับน้องปุ้มก็ได้มานั่งอยู่กับคุณยงยุทธสุภาเนตครับซึ่งเป็นผู้บริหารของร้านครัวเบญจรงค์นะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัส่ดีครับสวัสดีครับ
อ่า
อ่าขออนุญาตเรียกว่าพี่ยุทธแล้วกันเนาะ
ใช่ครับผม
ได้ครับ
แต่ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมหนีมานะพี่บอล
ครับ ก็นี่ไงพี่จะมาหาพี่ยุทธนี่ไง
อื
จะมาดูเตรียมพี่ยุทธเขาเตรียมอาหารมาต้อนรับเราแล้ว
ม เชอ
คุณผู้ชมด้วยเนี่ยมาดูโอ้โหอาหารน่าทานตั้งหลายอย่าง
สงสัยจะแอบมาดูก่อนค่ะคุณผู้ชมว่าจะชิมอะไรแน่ๆ
ก็ แน่นอนเลยครับเมนูวันนี้คัดสรรมาอย่างดีเลยใช่ไหมครับพี่ยุทธ
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับ
ก่อนอื่นที่เราจะมารู้จักเมนูต่างๆนะคะที่อยู่ด้านหน้าเราเดี๋ยวเรามารู้จักกับความเป็นมาของร้านนิดนึงนะคะพี่ยุทธเอ่อครัวเบญจรงค์นี่มีมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ครับผม ฮะ ครับผม ครับ
เราเปิดร้านที่สุพรรณเนี่ยประมาณหกปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะที่ที่ที่เราทำร้านที่เบญจรงค์มา
ครับ ครับ
เดิมเนี่ยเราทำเอ่อเครื่องเบญจรงค์มาก่อน
ค่ะ
นะแล้วคุณยายก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะเปิดร้านอาหารดีไหมเพราะบรรยากาศเราติดกับแม่น้ำท่าจีน
ครับ ครับ ครับ
เลยเป็นที่มาของร้านเบญจรงค์มาจนถึงณวันนี้
อ๋อถึงว่าจะถามอยู่ว่าจานชามด้านหน้าเรานี่นึกว่าพี่ยุทธเขาไปซื้อยกเซตมาเป็นลายเดียวกันหมดเลย
เป็น เป็นของที่ที่ร้าน
ใช่ ใช่
ผลิตเองเลยครับ
ทำเองครบวงจรนะครับ
โอ้โหไม่ต้องไปสั่งนี้ก็จานแตกก็หยิบเดินก็ไปหยิบในร้านมา
อืม ดีดีดี <laughs>
ประมาณนั้น
ได้
<laughs> ประมาณนั้น
ดูแล้วน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะคะนั้นมาแนะนำอย่างแรกเลยดีกว่าค่ะ
ฮะ ใช่ครับ อย่างอย่างนี้เลยที่พี่ยุทธปิดไว้นี่เลย
อ่ะอย่างแรกนี่ก็จะเป็น ต้มยำปลาม้าเป็นปลาม้าขึ้นชื่อของจังหวัดสุพรรณ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าถ้าไม่เปิดเนี่ยปุ้มจะเดาแล้วว่าเป็นข้าวต้มหรือเปล่า
แหม ไม่ใช่ครับคุณน้องโอ้โห
นึกว่าเป็นข้าวต้มอะไรอย่างงี้อ๋อเป็นต้มยำนี่เอง
อืม ต้มยำปลาม้า
มาดูอย่างต่อไปนี่สุขภาพล้วนๆเลยเนี่ยอันนี้คืออะไรครับพี่จูครับ
ค่ะ
นี่คือปลาช่อนรังนก
ปลาช่อนรังนก
ช่อนรังนก
คือพี่เอาเอารังนกมาโปะอีกทีนึง
งงใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่นะ
ก็เราจะเอาปลาช่อนเนี่ยมาทอดนะฮะเสร็จแล้วเราจะเอาเครื่องเทศพวกขิงข่าสมุนไพรมา
<laughs> ครับ ครับผม
ค่ะ
ซอย ซอยเป็นชิ้นๆแล้วก็ทอดแล้วมาโปะตรงปลาช่อนอีกที
อ๋อ
อ๋อให้ดูเหมือนรังนกนิดนึงใช่ไหมคะอ๋อ
หนึ่ง ถูกต้องถูกต้อง
ดูมาถึงอย่างนี้ครับอันนี้ครับพระอบแน่นอนขนมหม้อแกงใช่ไหมครับพี่
อย่างต่อมาเลย อ่าหรือไม่ก็ปลากิมไข่เต่า
<laughs> ไม่
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับนี่เป็นปลาช่อน
อ๋อปลาเหมือนกันอ๋อ
ห่อหมกปลาช่อนหม้อดิน
ตาดาอือหือ
ครับ
โหดูดูแล้ว
สีสันน่ารับประทาน
อ่าใช่เหมือนกับกลิ่นน่าจะหอมด้วยใช่ไหมคะเพราะอยู่ในหม้อดิน
ใช่ ถูกต้องครับเพราะสูตรของห่อหมกเรานี่คือทำหม้อต่อหม้อจะไม่ทำไว้ก่อนแล้วไม่มีการนึ่ง
อืม ค่ะ
สั่งปุ๊บเราเราถึงทำ
และอย่างสุดท้ายเลยนะคะไฮไลท์เลยนะคะ
ครับ โหอันนี้สีสันสวยงามมากอันนี้คืออะไรครับพี่
ยำปลาทับทิมครับ
ยำปลาทับทิม
ปลาทับทิม
ครับ คือเราจะเน้นพวกสมุนไพรพวก
ครับ
ค่ะ
ข้าวโพดแครอท
ครับ
และผักที่มีสีสันมาลงกับตัวปลาเน้นเพื่อสุขภาพอีกอย่างหนึ่งครับ
ครับ
อืม
ผมว่าดูเครื่องปรุงน่าจะเยอะแล้ว
อ่า
เดี๋ยวพี่ว่าเราไปดูวิธีข้างในครัวดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับ
การทำยำปลาทับทิมให้อร่อยนั้น เริ่มจากการนำปลาทับทิมมาแร่เนื้อก่อนนะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ คลุกเคล้ากับแป้งแล้วนำลงไปทอดในน้ำมันเดือดพร้อมกับก้างปลาค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ ให้พอสุก ทีนี้มาถึงวิธีการทำน้ำยำรสเด็ดกันนะคะ ส่วนผสมก็มีดังนี้ค่ะ พริกขี้หนูซอย หอมแดง มะเขือเทศ น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำเชื่อม และน้ำจิ้มไก่ทางร้านกระซิบมานะคะว่าสูตรเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มไก่นี่เองค่ะ ตามด้วยข้าวโพด แครอท แล้วปิดท้ายด้วยใบขึ้นช่ายนะคะ จากนั้นนำทั้งหมดมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำไปราดบนเนื้อปลาค่ะ โรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์สักเล็กน้อยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟกับเมนูยำปลาทับทิม เมนูเด็ดแห่งสวนอาหารเบญจรงค์ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับวิธีการทำไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับพี่ยศ
ถูกต้องครับ
ใช่แล้วค่ะโอ
ครับอือหือ้
นึกว่ามันจะแบบสลับซับซ้อนมีการหมักนู่นหมักนี่ไม่ใช่นะคะ
ครับ ไม่ใช่ครับ
คืออยู่ที่ส่วนผสมของน้ำยำใช่ไหมคะพี่ยุทธอืมอันนี้รสชาตินี่ปุ้มเดาว่าต้องหวานนำหรือเปล่าเอ่ย
ถูกต้อง ใช่ครับ ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อืมแต่ว่าไม่ใช่ยำแบบแซ่บๆขนาดว่าเด็กน้องๆหนูๆทานไม่ได้
ใช่ทุกอย่างทานได้หมดนะฮะได้หมด
ใช่ไหมคะ
ครับ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่หรือที่ไม่ชอบเผ็ดหรือไม่ชอบเผ็ดทานได้หมด ครับ
อืมแต่ทีนี้อยากรู้แล้วว่าหวานนำเป็นยังไง
ครับ ฮะ
ชิมเลยดีกว่าพี่บอล
อ่ะเดี๋ยวพี่ตักให้แล้วกันครับ
เอาเลยดีกว่า ครับผม
บ้านรอเธออยู่ทุกวัน ออก
เป็นไงบ้างพี่บอลเงียบเลยโอ้โหให้น้องปุ้มถามพี่ยุทธฝ่ายเดียวเลยเนี่ย
กรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ
ก็เลยต้องถามพี่ยุทธว่าวิธีการทอดเนี่ยทอดยังไงให้แบบกรอบนอกแล้วนุ่มในแล้วเนื้อปลาข้างในรสชาติไม่เสียครับ
อ๋อขึ้นอยู่วิธีการทอดเนี่ยคืออย่างที่อย่างแรกที่เราเห็นเนี่ยเพื่อเราแล่เนื้อมาแล้วเนี่ยเราสามารถจะ
ครับ ครับผม
control ในการทอดได้
ครับ
เพื่อเราทอดทั้งตัวอย่างเราไม่รู้ว่าข้างในมันสุกหรือเปล่าแต่พอเราแล่เนื้อปลาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเนี่ยเราคุมการทอดได้แล้ว
ครับผม ครับ
ออกไปดู
ค่ะสำหรับคนที่ชอบทานปลานะคะก็อย่าลืมมาชิมกันนะคะที่ร้านเบญจรงค์ได้นะคะและสำหรับคนที่สนใจอะค่ะพี่ยุทธสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ไหนบ้างคะ
ครับ ครับผม ครับ
ครับเบอร์ที่ร้านโทรสั่งจองโต๊ะล่วงหน้าเวลาเดินทางมาแล้วครับก็ใช้เบอร์
ครับผม
ศูนย์ สาม ห้า
ค่ะ
ครับ
ห้า สี่ แปดเก้าเก้า
ครับ
สอง ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ยุทธมากนะคะที่มาแนะนำเมนูนะคะโดยเฉพาะเมนูปลานะคะหลายเมนูเลยให้เราได้ทราบกันขอบคุณ
ครับ
ครับผม
มากค่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
แล้วระหว่างช่วงนี้ก็ก็ขออนุญาตเลยนะครับพี่
แต่ตอนนี้ ขอชิมก่อนเลยดีกว่า
ตามสบายเลยครับ
และยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้แสนใจดีของเราครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะ
รถโตโยต้าครับ
เซนจูรี่หนุ่มบูบี้พลาซ่าค่ะ
เสื้อผ้าสวยๆเท่ๆอย่างนี้ก็ต้อง Billabong ซี ซี ดับเบิลยู โอ แล้วก็โอลี่แอทโรบินสันครับผม
เครื่องสำอางสวยๆจาก โฟร์ ยู ทู และ บี เอส ซี ค่ะ
รถเช่าบัดเจ็ตครับ
แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอดค่ะ
และคุณผู้ชมสามารถดูพวกเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม ครับผม
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมเที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคักค่ะ
และยังไงวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาของรายการ Zoom Zoom Thailand ครับ
จุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่พักที่เที่ยวแล้วก็ที่กินครับผมพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในอาทิตย์หน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับอาทิตย์นี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการ Zoom Zoom Thailand ก็มีคำถามให้คุณผู้ชมร่วมสนุกชิงรางวัลกันเช่นเคยค่ะคำถามถามว่าวันนี้ทางรายการพาไป Zoom Zoom ที่จังหวัดใดระหว่าง A จังหวัดสุพรรณบุรี B จังหวัดกาญจนบุรี ถ้าทราบคำตอบแล้วรีบส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 ของรางวัลสำหรับผู้ที่ตอบถูกสามท่านแรกรับไปเลยบัตรที่พักจากวังยางรีสอร์ทโฮเทลแอนด์สปาค่ะ
ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสีผลิบานรอเธอ
และนี่ก็เป็นรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้จะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ ไม่ว่าวันนี้จะแดดหรือฝน ก็มีให้เราได้เลือกกันไป ไม่ว่าฝนจะตก จะหนาวอย่างไรเมืองไทยยังแสนงดงาม